เราทำอาหารตามใจเรามากกว่าไงเพราะว่าเวลาลูกค้าจองมาทานอาหารเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าจะได้ทานอะไรนะฮะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวัตถุดิบวันนั้นเราจะได้อะไรมาบ้างวันหนึ่งผมจะรับแค่กรุ๊ปเดียวมั่นใจได้เลยว่าถ้ามาที่นี่ อิ่มแน่อร่อยแน่อินทรีย์ 100% ที่นี่คือมันจะเป็นร้านอาหาร แล้วก็เป็นโฮมสเตย์เล็กๆนะฮะร้านอาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารอินทรีย์เพราะคอนเซ็ปต์ว่า คนทำจะต้องมีความสุขก่อน อันนี้ก็คือเป็นอัญชันฮะเป็นอัญชันอันนี้ก็คืออัญชันที่มีอยู่ในสวนนี้มันมีแบบดอกซ้อนแล้วก็ดอกเดี่ยวก็มี อันนี้เป็นกุหลาบมอนครับมันจะมีกลิ่นหอมแล้วกุหลาบมอนนี่มันเหมาะสำหรับ พื้นภูมิอากาศของบ้านเรา ลุงก็เริ่มทำเกี่ยวกับดอกไม้มาสัก 3-4 ปีได้แล้วตอนช่วงนั้นมันก็ยังไม่ฮิตก่อนที่จะมากินดอกไม้อยู่ฮะคนยังรู้สึกแปลกๆอยู่แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันเป็นอินเทรนด์ สำหรับข้าวยำเนี่ยเครื่องปรุงก็มีถั่วงอกแล้วก็จะมีส้มโอแกะและผักพวกนี้คือเป็นผักสมุนไพรพื้นบ้านที่มีในสวนมีประมาณสัก10 กว่าชนิดอ่ะอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นเมี่ยงครับเป็นเมี่ยงคำดอกไม้เราจะใช้ดอกไม้ที่เรามีในสวนนี่แหละอย่างพวกดอกกุหลาบดอกอัญชันดอกออมแซบดอกเข็มดอกดาวเรืองพวงชมพู หรือแม้แต่ดอกสโหน่เราก็สามารถใช้ได้ครับ การทำเกษตรอินทรีย์ถามว่า มันไม่ใช่ผมคนเดียวอะทำเกษตรอินทรีย์ในเครือข่ายมันมีเป็นร้อยๆแล้วในเชียงใหม่เนี่ย คนทำเกษตรอินทรีย์เยอะมาก ทีนี้ผมเลยก็ต้องมา คิดในมุมกลับกันคนอื่นเขาอาจจะขายไอ้อะไรอะขายผักขายอะไรไปไม่เป็นไรเราก็อินทรีย์เหมือนกันเราทำดอกไม้เพื่อที่จะให้มันแตกต่างจะได้มีคู่แข่งน้อยลง เมื่อก่อนเราก็รับแปลไอ้เนี่ยเคยถอดเขาเรียกว่าถอดบทภาพยนตร์ของหนังต่างประเทศอ่ะ ก็อย่างนั้นด้วยแล้วก็แปลหนังสือด้วยแล้วก็ สอนภาษาด้วยเราคิดว่าการถ้าเราใช้ชีวิตต่อในกรุงเทพเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องดิ้นรนหาแต่เงินหาเงินที่จะไปใช้จ่ายไปซื้อผักซื้ออะไรแล้วในวัยเกษียณแน่นอนอ่ะเราอย่างน้อยเราต้องสุขภาพดีใช่ไหมฮะถึงจะเกษียณอย่างมีคุณภาพมีอาหารการกินที่ดีมีอากาศดีและก็อารมณ์ดีเรา มีเป้าหมายว่าโอเคฉันจะไม่อยากอยู่ตรงแบบนี้ละก็เลยเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เลยมาซื้อที่ตรงนี้ ก็เลยซื้อรถไถมาซื้อมาครั้งแรกก็โอเคก็ ไถ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็โอเคก็มีอยู่ครั้งหนึ่งไถแล้วรถเขาเรียกว่ามันคว่ำ <laughs> คือบางทีเขาบอกเฮ้ยทำไมต้องมาเป็นต้องลำบากอะมีเงินแล้วนี่มีซื้อที่อย่างนั้นเฮ้ยทำไมต้องมายุ่งยากกันอินทรีย์แหมจะฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรต้องมาเหนื่อยทำไมมีเงินเป็นขี้เหนียวไปไหมหรืออะไรไหม แต่มันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่คือมันเหมือนกับว่าเราตั้งใจทำตรงนี้แล้วเราไม่ใช่เอาคำพูดคนอื่น มาทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนเราต้องทำต้องหาความรู้ไปอบรมบ้างหรือหาตามในโซเชียลบ้างอะไรพวกนี้ฮะ คือที่นี่ที่ตั้งแต่ทำมาเนี่ยก็มี โซเชียลต่างๆหรือว่ารายการทีวีของต่างประเทศเลยหรือว่าของไทยเองเนี่ยของ NHK ก็ได้มาถ่ายทำแล้วก็การที่ทำอาหารร้านอาหารตรงนี้ก็ได้รับ รางวัลและไทยซีเล็คของกระทรวงพาณิชย์การตอบรับของลูกค้า ก็ดีมากขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้คนจะมาใส่ใจสุขภาพกัน สุขภาพเพราะฉะนั้นอาหารที่นี่เป็นอาหารอินทรีย์ 100% เลยฮะ ตรงนี้ทุกวันนี้เนี่ยคือมันก็มีความสุขในแต่ละวันเนี่ยเราจะเดินในสวนจนแบบถ้ามันไม่มืดอ่ะจะไม่เข้าบ้านไง <laughs> ทำแล้วเวลามันเห็นผลผลิตมันก็เป็นเหมือนรางวัลไงมันก็ทำให้เราแบบเอ้ยอยากทำอีกนะตรงนี้สวยแล้วอยากทำต่อทำตรงนั้นอีกอะไรนี่ไง